แม่เอื้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นวันที่ 5 กันยานะคะ วันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้แม่ค้ามีมีดอยู่1ชุดนะคะ มีดพร้อมฝักค่ะ พอดีลูกค้า เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยค่ะ ลูกค้า ที่สั่งไว้ลูกค้าก็เลยไม่ได้รับนะคะ แม่ค้าก็เลยจะเอามีดชุดนี้มาปล่อยออกนะคะ ค่ะ มาชมกันเลยค่ะ มีดพร้อมฝักค่ะ เล่มนี้ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 13.3 นะคะลูกค้า ใบยาวอยู่ที่ 13.3 ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 13.3 นะคะ เล่มนี้ สันหนาอยู่ที่ 6 มิลค่ะ สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะคะ สันหนา 6 ค่ะ ด้ามยาวอยู่ที่ 5.7 นะคะลูกค้า ด้ามยาวอยู่ที่ 5.7 ค่ะ ใบกว้างเกือบ 2.2 นะคะลูกค้า อีกนิดนึงก็เหลือ 2.2 ค่ะ ความยาวรวมอยู่ที่ 19 นะคะลูกค้า ความยาวรวมอยู่ที่ 19 ค่ะ ค่ะ มีดนะคะลูกค้า แม่ค้าขออนุญาตปล่อยออกนะคะ ปล่อยมีดชุดนี้ออก มีดพร้อมฝักชุดนี้นะคะ มีด 890 บาทค่ะลูกค้า ฝัก 550 บาทค่ะ
ฝาก550 บาท
รวมเป็น 1,440 ใช่หรือเปล่า <laughs> ค่ะ เพราะว่ามีดก็ 890 บาท ฝักก็ 550 บาทนะคะลูกค้า แม่ค้าทำวันนี้ สดๆใหม่ๆเลยค่ะ พอดีลูกค้าแจ้งมาว่าไม่สะดวกรับ พอดีเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถชนกันเล็กน้อยค่ะ ก็เลยลูกค้าก็เลยขอให้แม่ค้าปล่อยออกได้ก็ปล่อยค่ะ ถ้าแม่ค้ายังไม่ขายเดี๋ยวลูกค้า ได้ตังค์หรือว่ายังไงลูกค้าก็จะรับแต่ลูกค้าก็บอกว่าถ้าแม่ค้าปล่อยออกก่อนก็ได้เลยแม่ค้าก็เลย เอามีดชุดนี้มาปล่อยออกพร้อมขายนะคะพร้อมส่งค่ะเพราะว่าเก็บคมเรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นคมเรียบร้อยนะคะ แม่ค้าก็ปาดกระดาษไม่เป็น บวกกับพัดลมด้วย ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ พอดีมีดเล่มนี้พร้อมส่งค่ะลูกค้า <laughs> มีดเล่มนี้พร้อมส่งนะคะเก็บคมเรียบร้อยเก็บรายละเอียดเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ลูกค้าแอดไลน์มาด่วนๆเลยก็ได้นะคะ ถ้าวิดีโอนี้อัปโหลดเสร็จก็ แอดไลน์มาได้เลยค่ะลูกค้ามีดเล่มนี้พร้อมปล่อยออกค่ะ 1,440 บาทค่ะ ราคามีดเล่มนี้ก็800 890ฝัก550ค่ะ ฝากลูกค้าอุดหนุนด้วยนะคะฝักไม้ ค่ะ ตรงที่ มันมีรอยขาวๆไหมคะก็ลมไฟไม่ถึงนะคะเพราะว่า มันจะเกิดการแตกของ ช่วงไอ้รอยต่อนะคะก็เลยลมๆให้มันโดนนิดๆนะคะ แม่ค้าก็เก็บงานฝักเรียบร้อยแล้วนะคะชุดนี้ พร้อมส่งค่ะ ฝักชุดนี้พร้อมส่งค่ะลูกค้า มีดพร้อมฝักชุดนี้พร้อมส่งนะคะถ้าใครเห็น คลิปนี้แล้วก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะมีดชุดนี้ค่ะ 1,440 บาทค่ะถ้าแม่ค้าบวกไม่ผิดนะคะ <laughs> มีด890ฝัก550บาทค่ะชุดนี้ 1,440 บาทค่ะ ไปทางบวกเพิ่มนะคะลูกค้า แต่ถ้าจะให้ดีก็ โอนเลยค่ะพร้อมส่งเลยค่ะเล่มนี้ พร้อมส่งเลยค่ะมีดเล่มนี้ ฝักไม้เป็นทรง ตามมีดนะคะลูกค้า นี่ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ รีบแพ็คของส่งให้ลูกค้านะคะ วันนี้ก็มี ลูกค้าหนึ่งท่านรับมีดพร้อมฝัก2ชุด แล้วก็อีกท่านก็มีดพร้อมฝัก1ชุด แล้วก็ มีดทรงแบบนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษ ใบยาว15แล้วก็มี มีดชุด890 บาทก็ประมาณ 5-6 เล่มนะคะ แม่ค้า รีบแพ็คของส่งทีนี้อัดวิดีโอเสร็จแล้วมันก็ ความจำเต็มแม่ค้าก็เลยไม่ได้อัปเดตมาให้ชมนะคะ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าที่ฝาก ติดขอบคุณลูกค้าที่กดติดตามและอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะคะ แม่ค้าก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ แม่ค้าก็เป็นผลงานบ้านๆนะคะ ก็งานทำมือถ้า งานไม่สวยไม่ละเอียดยังไงก็ติชมกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่า ยินดีน้อมรับนะคะลูกค้า แล้วก็ฝาก อุดหนุนมีดชุดนี้ด้วยนะคะ 1,440 บาทค่ะ พร้อมส่งนะคะ ลูกค้าสะดวกโอนไหมคะก็ส่งให้เลยค่ะพรุ่งนี้ ไม่รอรอบส่งวันเสาร์นะคะ ถ้าลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วก็รีบๆแอดไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ค้าขอตัวไป ทำภารกิจก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ